ก็คือความคิดก็คืออยากจะให้พ่อแม่สบายเอาง่ายๆซะ
อ่าแม่น อยากให้เพิ่นน่ะสบาย
เพราะว่าหยัง เราก็เคยแบบ
เราแบบ
ทำร้ายจิตใจ
ทำร้ายเพิ่นมาก่อน เราก็เลยแบบเปลี่ยนจากตัวเองหั้นนะ จากทำร้ายเราอยากไปเบิ่งเพิ่นแบบ
อยากดูแลใช้คำว่างานบุญนี่
ดูแล
งานวัดนะทุกคน งานวัดนี่ไปเกือบทุกงานนะ
ทุกงานโอ้
เออใช่
เกือบเลย <chuckles>
ใช้คำว่าทุกงานเลยก็ว่าได้ มาแนวก็มาหามเลยไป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 บางงานก็มีเรื่องมีราวกลับมาตีหนึ่งตีสองตีสามทุกคน
เพิ่นยังบ่ได้นอนน่ะ
เออ แม่บ่แนวน่ะมายืนเผาอยู่หน้าเฮือน เคยเห็นบ่รอบหนึ่งมีอยู่รอบหนึ่งเนาะ
เห็นอยู่ เห็นอยู่
<laughs> ถามบ่หำก็ได้ พ่อบ่หำก็โอ้ย ไปไง
ตามเลย
ผู้ใหญ่นี่บ่หลับบ่นอนเพราะความเป็นห่วงในสมัยก่อนนะ
เจ้าระแวงความเป็นห่วงเราเด้
สมัยก่อนบ่าวหำบ่าวแนวกับบ่าวหำช่วงน่ะเป็นบ่าวแวงเนาะมันความคึกคะนอง
บ่าวแวงขึ้นใหม่ เลือดร้อน
ความอยากรู้ความอยากลอง
แม่น
และก็ลองลองทุกสิ่งทุกอย่าง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคนนะมื้อนี้ก็บ่าวแล้วมาหาเพื่อนอีกคนหนึ่งทุกคนถือว่าเป็นหมู่ที่ว่าสนิทสนมกันหลายก็พอแล้วใช้คำว่าเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยยังน้อย
นอนไป
นะทุกคน ใช้คำว่าเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยยังน้อยหลิ้นกันเที่ยวกันอยู่บ้านเนาะก็เคยเสเพมาก่อนเลยทุกคน บ่แนวเสื้อทุกคนเป็นบ่าวแวงกำลังขึ้นใหม่ก็ต้องมีคำว่า เป็นเด็ก เสเพเนาะใช้คำว่าเสเพแล้วก็เคยผ่านจุดๆนั้นมา และก็ สมัยก่อนบ่าวแนวกับบ่าวหำนี่กับหมู่บ่าวแนวนี่ สมัยก่อนเคยมาเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยนำกันแรกๆตกการตกงานเนาะแต่ว่ามื้อนี้ เราได้มาเจอกันได้มาเห็นกันก็เลยอยากจะมาพูดคุยกัน สอบถามกัน นะว่าเรื่องราวเป็นจั่งใดเพราะว่าบ่าวแนวกับบ่าวหำนี่กับหมู่บ่าวแนวเนี่ยบ่ได้เจอกันประมาณสามปีนะ รอบสุดท้ายคือสามปี รอบที่ได้เจอกันก็คืออยู่อยู่บ้านคือรอบสุดท้ายเลยอยู่บ้าน แต่บ่าวแนวก็ลงมากรุงเทพ ก็เลยบ่ได้เจอกันอีกเลยนะมื้อนี้ก็เลยแวะมาเจอเพิ่นนะ อ้าวทุกคนสบายดีบ่หำสบายดีเนาะ
อ่าสบายดี สบายดีเนาะอ่าสบายดีบ่แนวนี้
อ้าวมาหำมานี่ก็บ่มีหยังหลายก็ มาลิ้นกับเพิ่นนะทุกคนก็
อ่า
เอาเพิ่นมาเป็นแขกรับเชิญนะแม่นะอยากมาเชิญเข้าช่องเพิ่นก็เป็นหมู่ตั้งแต่ว่าสมัยแรกๆแหละ
สมัยแต่สิบปีที่แล้วอะ
สมัยสิบปีก่อนนะทุกคนนะ ก็ถือว่า
อ่า
มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายก็แค่มาพบปะกันกินข้าวกินน้ำแล้วก็พูดคุยเรื่องราวต่างๆนะทุกคนที่ว่า
เรื่องราวแบบสมัยแต่กี้นะ แบบย้อนยุคซี้นะเนาะ
สมัยก่อนเราอยู่บ้านบ่หำ
อ่าแม่น
เป็นจั่งใดสมัยก่อนๆอยู่บ้านนี่มันแบบ สมัยแต่กี้เราเคยเกเรหยังมาก่อนนี่
โอ้ แบบ
ครับเป็นปัจจุบันนี่เคยคิดอยากจะเฮ็ดแบบนั้นบ่
โอ้ บ่แหละเนาะ
นะ
บ่แหละ
เคยบ่แบบเฮ้ย คันเป็นกลับไปได้บ่อยากจะเป็นแบบ
บ่อยาก
เด็กที่มันแบบ
บ่อยากเป็นแบบเด็กเกเรมาก่อนอะนะ
เกเรต่างๆสมัยก่อนใช้คำว่าเป็นเด็กที่แบบ
แบบ โอ้แบบ
เกเรพอสมควรเนาะใช้คำ
แบบสุด ๆ อะเนาะ
สุดๆแบบเอาทุกอย่างนะทุกคนแบบเสเพแบบ
อาแบบ บ่มีผู้ใดอยากเป็นอะนะ
เออ
บ่มีผู้ใดอยากเป็นแบบนั้นนะ เมื่อก่อน
เดี๋ยวสิวันนี้จะเอารูปขึ้นให้เบิ่งนะทุกคนว่าสมัยก่อนเราเป็นจั่งใดก็
อา
ใช้คำว่า โอ้ ไปหลิ้นไปเที่ยว
ไปตลอด แบบ
บุญ
บุญงานบอกงานบุญซี้นะ
บุญบ้านใดนี่ บ่พลาด <laughs> ใช้คำว่า
อา
ผู้ใหญ่ผู้เฒ่าบ่โอ้นี่ปวดหัวเนาะ
ผู้เฒ่าผู้นี่เขาเจ้าแบบ บ่อยากให้ไปนะ
ใช้คำว่าส่ายหัวโลดนะ
ไปแบบ
ไปสมัยก่อนนี่ก็ <laughs> มีเรื่องมีราวใช้คำว่าโอ้เนาะพอสมควรเนาะ
อั่นมีครบรูปแบบ สมัยแต่กี้เนาะ
ก็อย่างที่บอกแหละมันสมัยมันวัยรุ่นเนาะก็เนาะ
สมัยเป็นวัยรุ่นเว้าแว้งนะ
อืม มื้อนี้ก็อยากมาเล่าให้ฟังแหละทุกคน เล่าให้ฟังว่าสมัยตอนเราเป็นวัยรุ่นเป็นจั่งใดแล้วก็มื้อนี้มาก็
แล้วก็ว่าสมัยแต่กี้กับเดี๋ยวนี้นะ
เออว่า
ความคิดของคนเรามันสิคือเก่าบ่จั่งซี้เนาะ แม่นล่ะวะ
อืมแม่นๆๆ
คือว่าแต่กี้เนาะ เราก็บ่ได้คิดว่า เอ้อ อยากแบบหางอกหาเงินใช้แบบนี้นะ แต่ว่าคุมื้อนี้อะมันก็ไปตามยุคตามสมัยนะบ่แนว
อืม
ไปตามยุคตามสมัย คือแต่กี้เนาะ แต่กี้มันบ่ได้สนใจวุ่นวายนำแบบอันนั้นเดะ แบบเป็นวัยลอกวัยรุ่นซี้นะ
อื
คือขึ้นใหม่อะ
ม
ถ้าเกิดคนที่เป็นวัยรุ่นขึ้นใหม่อะ เขาสิเข้าใจ
จะรู้ดีว่า
คำพูดของข้อยว่ามันเป็นแนวใดซี้นะ
อืม
แต่ว่าคนรุ่นเก่าอะสิรู้เฉพาะตอนที่ข้อยเว้าอะ
อืม
บ่อยากกลับไปเป็นอีกแล้ว
อืม
ว่ากลับไปเป็นแล้วมันเป็นจั่งใดซี้นะบ่แนว ทีมงานซุข้อยสิ มันสิเป็นแบบนี้
สมัยก่อนนี่ใช้คำว่านักเลงเนาะใช้คำว่านักเลงก็ว่าได้
อ่าแม่น ครบวงจรมี
แบบ
มีเบิดทุกอย่าง
ใช้คำว่าเสเพเนาะ
เสเพไปเลย
เสเพก็คือแบบโอ้
ทางบ้านแบบจนบ่พึ่ง
ก็ผลาญน่ะเนาะ
บ่พึ่งพานะ แบบบ่บ่คิดว่าสิแบบนั้นนะ
<laughs> บ่คิดว่า เออบ่คิดแบบเฮ้ย
อา
บ่คิดว่าว่า
บ่คิดว่าเราสิมาได้แบบนี้นะ
ว่า เออบ่คิดว่าเออ
แล้วเราสิมาหางอกหาเงินบ่ ซี้นะ
ใช้ใช้คำว่าเดือดร้อนพ่อแม่นะสมัยยังน้อย
อืม มีแต่ว่าขอเงินจั่งซั้นจั่งซี้นะ สมัยแต่กี้
ก็คือไปไปหลิ้นบุญหลิ้นหยังก็ขอเนาะ
หาเงินไป ขออย่างเดียวเดะ
ขอพ่อแม่อย่างเดียวเลยตะกี้สมัยก่อนไปหลิ้นบุญเที่ยวงานวัดงานหยังเนาะ
เอา
อ้อๆมีมีน้ำไหมครับน้ำไอ้เป๊ปซี่มีเปล่า
กระจกมาใหม่นี่กระจก
ฮะ
บ่ บ่
ก็เลยว่าอยากมาเล่าเรื่องราวในอดีตให้ฟังเนาะ
อาแม่น
บัดนี้อยากถามจุดเปลี่ยนบ่าวหำข้อยก็บ่เคยถามจักเทื่อ
อืม
จุดเปลี่ยนเป็นจั่งใดคือว่า คืออยากจะเปลี่ยนแบบ เราเคยเป็นคนเสเพ เคยเป็นคนที่แบบบ่ดีมาก่อน
อ๋อ
และบาดนี้จุดเปลี่ยนของเราคืออิหยัง มันแตกต่างกันบ่กับข้อย
จุดเปลี่ยนของเราเนาะ
อ่า ข้อยอยากฟังของเจ้าก่อนเอา
อ่า เดี๋ยวสิให้เนาะ
เออ จุดเปลี่ยนของเจ้าอะนะ
จุดเปลี่ยนแม่นบ่
ก่อนสิ ก่อนสิมาเป็นหยังคือคิดอยากลงมาเฮ็ดเวียกทางฝั่งไทยเป็นญ้อนหยัง
อา
จุดเปลี่ยนในตอนนั้น สมัยก่อนแน่นอนเราอยู่บ้านเราสบายเป็นวัยรุ่น
แม่น แม่น
เที่ยวงานวัดงานหยัง
เที่ยวงานไปเรื่อย
มีแต่เรื่องแต่ราว มีแต่ปัญหามากมาย
แม่น อา
บัดนี้อยากให้บ่าวหำเล่าจุดเปลี่ยนให้ฟังแหน่ว่า เป็นหยังคือได้เปลี่ยนมา <laughs> เป็นหยังคือได้เปลี่ยนมาเฮ็ดเวียกทางฝั่งไทยเป็นเพราะหยัง ญ้อนหยัง เอ้า เล่าให้พี่น้องเราฟังแหน่
อา คือจั่งซี้เนาะ จุดเปลี่ยนของเรานี่คือว่าห้าปีที่แล้วเนาะ เป็นหยังข้อยคือเปลี่ยนเนาะ
อืม
เรามาคิดใส่แบบว่า เราเองหั้นน่ะ เวลาเรากลับบ้านแม่นบ่ เราบ่มีอิหยังแม่นบ่ บัดเวลารุ่นแบบ คนรุ่นเดียวกันซี้น่ะ เขาบัดมีแบบมีรถ มีเรือน มีซาน
โอ
ต้ อนเราแบบอายุซาวห้าปีนะ
อา
เราก็เลยแบบมาคิด เอ๊ สมมุติว่าเราเป็นแบบ ถ้าเกิดเราใช้ชีวิตแบบนี้เนาะ ใช้ชีวิตแบบไปวันวันแบบซี้นะ มันก็บ่มีหยังดีขึ้นเดะ บัดอนาคตเราสิเป็นใดน้อ เราคิดแบบนี้นะ เพราะว่าเราบ่เคยคิดแบบนี้มาก่อนเดะ
วัยรุ่นเนาะ
เรามา อ่า วัยรุ่นเดะ
ว่าง่ายวัยรุ่นน่ะ
อา คือว่าเรามาคิดว่า เออ ว่า ถ้าเกิดเราเปลี่ยนจากเป็นเด็กเกเพ เกเพจั่งซี้นะเนาะ เสเพอะ ให้มาเป็นแบบหาเงินหาหยังแบบตั้งตนตั้งตัวให้เป็นแบบให้พ่อแม่รักซี้นะ พ่อแม่รักเราแหน่ซี้นะ เราเพราะว่า
โอ้ยภูมิใจว่าซั่น เอาง่ายๆซะ
อ่า แม่น
เออ
แบบว่าให้เขาเจ้าอะภูมิใจกับเราแหน่ เพราะว่าเราแบบเคยแบบทำร้ายจิตใจจั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะเนาะ สมัยแต่กี้แม่นบ่วะ
อ๋อ ไม่ ๆ ๆ
เพราะว่าเราก็เลยแบบอยากเปลี่ยนแปลงแบบไปทางนี้เบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดหั้นนะ เพราะว่าอีกอย่างก็รุ่นเดียวกันก็
เอาง่ายๆนะ อา
เขาก็มีเบิดทุกอย่างเดะ เราก็เลยแบบ
มีครอบมีครัวเนาะแต่
อ่ามีครอบมีครัวแล้วก็
บ่หำเดะซะ
สร้างฮอกสร้างหั้น หะ
มีครอบมีครัวยัง
อ่า ตอนแต่กี้มีเนาะ แต่ตอนนี้อะมันแบบว่ามันยังบ่คงที่
อ๋อ แต่กี้มี อ๋อ อ๋อ โอเค อันนี้เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังทีหลังเนาะ
อ่า อ่าอ่า แม่นแม่น
แต่ว่านี่เรื่องราวที่ว่า และบ่าวหำข้อยอยากถามเจ้านี่
อือ
แล้วเวียกงานอยู่ลาวเราบ่มีบ่
อ่า เวียกงานอยู่ลาวเรา
มีอยู่เนาะ
มีอยู่ แต่ว่ามันหัก
มันเป็นจั่งใดจ๊ะ
เงินเดือนน่ะ คือว่าเงินเดือนน่ะมันอยากถูกกว่าอยู่นี่แหน่เนาะ
เล่าให้พี่น้องเราฟังแหน่สมัยก่อนไปเฮ็ดเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งลาวเป็นจั่งใด
อ่าได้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  เอา เอาอยู่เวียงจันทน์แม่นเนาะอ่า
เออ เวียงจันทน์ก็ได้ไป ยกตัวอย่างให้พี่น้องเราฟังแหน่
อ่า
เอาแบบคร่าวๆอะนะ
เอาแบบคร่าวๆเนาะเอาแบบด่วนด่วนซี้นะ
เออ แม่น
อืม ตึ มาเปรียบกันเนาะ มาเปรียบงานอยู่ลาวฮะ
บ่แม่นเปรียบ ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง
อ๋อ ยกตัวอย่างเนาะ
เออ
อ่า เราไปเฮ็ดงานอยู่เวียงจันทน์เนาะ เราไปเฮ็ดอยู่หยังนะ
ยกตัวอย่างฐานเงินเดือนอะนะ
อ่า สถานเงินเดือนแม่นบ่
เออ บ่ต้องระบุสถานที่ เอาแบบ
อา
ฐานเงินเดือนที่เราได้อะนะ ยกตัวอย่างให้พี่น้องเราเห็นว่า
อ๋อ
เออ
อา
มันมีความแตกต่างกันประมาณใดอะนะ
อา คือว่าเราเฮ็ดงานอยู่แต่กี้เนาะ เฮ็ดงานอยู่เวียงจันทน์มันก็ได้เงิน เงินเดือนน่ะ ได้อยู่ล้านสองแต่กี้เนาะ
สมัยนั้นเงิน เงินเฟ้อบ่จารย์
อ่า เงินยังบ่ทันละเฟ้อเนาะ
บ่เฟ้อเนาะ ถ้าตีเป็นตอนนั้น แล้วประมาณเท่าใด
ตีเป็นนั่นบ่
อืม
พันหนึ่ง สองแสนห้า ตกอยู่ห้าพันกว่าบาท
ห้าพันกว่าบาทต่อเดือน
แม่น
อื
สี่พัน สี่พันห้า
ม
หรือว่าห้าพันนี่นะต่อเดือน
แล้วบัดนี้ก็เลยแบบ เลยตัดสินใจว่าซั่นเถาะ เอาง่ายๆก็คือมันบ่ได้เงินนั่นแหละเนาะ
อา ก็เลยแบบ เออ ว่าเราหาได้พอแต่ได้กินซื่อนะอยู่ลาวเรา เฮ็ดงานก็ได้อยู่ เพิ่นก็ดีอยู่นะ
ลำบากเนาะแต่กี้เนาะ
อา
<laughs> ใช่ครับว่ะ ทุกคน บ่าวแนวสิเล่าเรื่องราวนี้ให้ฟัง บ่าวแนวกับบ่าวหำนี่แหละ บ่แล้วก็เราสองคนน่ะไปนำกัน
อันนี้แหละ ไปนำกันตลอด
แต่มันเป็นเรื่องราวที่บ่าวแนวอยากเล่าให้ฟังกับบ่าวหำ เราอยู่กับต๊อบ <laughs> เล่าเรื่องนี้ให้พี่น้องฟังแหน่
หือ มึงมึงยังจำได้อยู่เหรอ
อยู่กับต๊อบพี่น้อง แล้วก็บาดทีนี้ฝนมันรั่ว
มึงเว้าโลดเดี๋ยวกูสิหัวก่อน
ฝนมันรั่วแล้วเรานอนอยู่คนละฝั่ง อันนี้คือความลำบากของซุมเราสองคน ช่วงที่ว่าเราพอเราเป็นวัยรุ่นแล้วเราเลยจากวัยรุ่นมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบัดนี้เนาะ พอเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็คือ เราไปอยู่เวียงจันทน์แล้วเราไปเจอกระต๊อบ ไปเช่ากระต๊อบตอนนั้นสามแสนเนาะ
สามแสน
เดือนละสามแสน หลังคารั่วพี่น้องเอ้ย ฝนตกมานี่พากันนอนเบียดกัน
นอนเบียด
นอนคนละแจละมุม
ขด นอนเบียด เบียดยังบ่พอ ขด หมุนเวลาแบบช่องอันนั้นน่ะ
และที่สำคัญถุงยาง เอาถุงยางขึ้นมาห้อยใส่น้ำเต็ม
บ่ห้อยข้างเอาน้ำนะ บ่ให้มันรั่วใส่ซี้นะ
เออ อันนี้
สมัยแต่กี้
อันนี้คืออยู่ลาวเนาะ
อยู่ลาวเนาะ อยู่แถว
บาดทีนี้เราสองคนก็เลยตัดสินใจลงมาอยู่ฝั่งไทย
อา
เล่าให้พี่น้องฟังแหน่อยู่ฝั่งไทยเป็นจั่งใดยกตัวอย่างให้เบิ่งแหน่ ความสะดวกสบายเงินเป็นจั่งใด ฐานเงินดงเงินเดือน
ก็อยู่ฝั่งไทยนี่ก็โอเคอยู่เนาะ อีกอย่างก็การแบบเราใช้เนี่ย ใช้เงินหรือว่าเราไปตลาดซี้นะ สั่งกับขงกับข้าวซี้นะ มัน มันก็สิเขียนบอกว่ามีป้ายมีหยังซี้นะ มีป้ายราคาบอกซี้นะ
อืม
มันก็ใช้ง่ายอยู่
ตอนแรกๆเป็นหยังคือตัด ตัดสินใจลงมาฝั่งไทย บ่คิดว่ามันสิยากบ่
อ่า มันก็คิดอยู่เนาะ แต่ว่าเราก็เฮ็ดจั่งใดเนาะ อยู่บ้านก็อยู่ไปซื่อซี้นะ เราก็เลยแบบตัดสินใจลงมาเฮ็ดงานอยู่ไทยลองเบิ่งซี้นะ
อืม
แบบตามแบบคนอื่นเขาเขาเจ้าลงมานะ เราคิดว่า คนอื่นเฮ็ดได้เราก็ต้องเฮ็ดได้จั่งซี้นะ ทำอิฐในครั้งทำอิฐ คันเว้าจั่งซี้นะ ครั้งแรกในชีวิตเราก็บ่จักดอก ใช้มาทำอิฐก็ใช้เงินไทยก็บ่เป็นนะ รู้จักแต่ว่าแบงก์ร้อยกับแบงก์พัน แบงก์ห้าร้อย สามใบเท่านั้นรู้จัก แบงก์ยี่แล้วก็เหรียญจั่งซี้นะยังใช้บ่เป็น เวลาเขาเจ้าทอนมาเราก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดนะ แบบว่าเราไปซื้อของในตลาดซี้นะ เรารู้อยู่ว่าราคาเท่านี้เนาะ แต่ว่าเราใช้แบบเราสิเอาเงินแบบแบงก์ยี่แม่นบ่ แบงก์ยี่ให้เขาเจ้าเราผัดบ่เป็นเดะบาดนี้ เราผัดยังใช้เงินบ่เป็นเดะสมัยมาทำอิฐน่ะ เราก็เลยเด่ให้แต่แบงก์ร้อย แบงก์ห้าร้อย แบงก์ยี่เต็มกระเป๋า
อา
<laughs> แบงก์ยี่ เหรียญจั่งซี้นะ
และปัจจุบันนี้นี่ บ่าวหำมาอยู่ไทยนี่
จักปี
อยู่ไทยนี่ก็ถือว่าหลายปีพอสมควรเนาะ
อ้อหลายปีอยู่
แล้วก็คิดจั่งใดบ่หำ
ฮะ
คิดอยากให้ตัวเองเปลี่ยนแปลงบ่หรือว่าแนวใดที่ว่าได้มาเฮ็ดเวียกฝั่งไทยนี่
เออแบบ
มีความอยากต้องการอยากได้อิหยังแหน่บ่หรือว่า
อ่า ก็มีอยู่เนาะ
อันนี้อยากถามจุดเปลี่ยนอะนะ
อือ
จุดเปลี่ยนที่ว่ามาแล้วก็คิดว่า
อืม
เอ้า หยุดตัวเองหยุดทุกอย่าง หยุดการหลิ้นการเที่ยว หยุดทุกอย่าง
อ๋อแม่น เราก็มันก็มีหลายอย่างเนาะ เรื่องในครอบครัวจั่งซี้นะ ว่าพ่อแม่จั่งซี้นะ
อืม
เขาเจ้าเพิ่นก็เฒ่าจั่งซี้นะ เราก็อยากให้เพิ่นมีความสอกความสุขหั้นนะ ก็เป็นไปได้เราก็อยากแบบไปเบิ่งไปแยงเพิ่นนะ หาเก็บเงินเก็บคำได้แล้วก็ฝากให้เพิ่นใช้
อ้าว
บ่อยากให้เพิ่นเฮ็ดเวียกหนักจั่งซี้นะ
อื ม
ความคิดของเราตอนนี้เดะ
อืม
พื้นฐานจั่งซี้นะ
ตอนนี้เนาะ เอาง่าย ๆ ตอนนี้เลย
เอาตอนนี้เลย วินาทีนี้แหละ
อา ก็คือความคิดก็คืออยากจะให้พ่อแม่สบาย เอาง่าย ๆซะ
อ่าแม่น อยากให้เพิ่นน่ะสบาย
เพราะว่าหยัง เราก็เคยแบบ
เราแบบ
ทำร้ายจิตใจ
ทำร้ายเพิ่นมาก่อนนะ เราก็เลยแบบเปลี่ยนจากตัวเองหั้นนะ จากทำร้ายเราอยากไปเบิ่งเพิ่นแบบดูแลเพิ่น
อยากดูแลเพิ่นตอนเฒ่าตอนแก่เนาะ
ตอนเฒ่าตอนแก่แบบ บ่อยากให้เพิ่นแบบคิดดุคิดรั้ง ย้านเราเป็นจั่งซั้นจั่งซี้แบบบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้นะ
คือสมัยก่อนเนาะ
แบบเป็นขี้ปากของชาวบ้านนะเราก็เลยแบบเปลี่ยนแบบให้แบบเพิ่นภาคภูมิใจ
อือๆ อือฮึ
สิ่งที่เราเฮ็ดซี้นะ หาเงินหาคำก็ตั้งใจเก็บเงินเก็บคำจั่งซี้นะเนาะ แบบ
อืม แสดงว่าบ่าวแนวกับบ่าวหำนี่ก็บ่ต่างกันพี่น้อง บ่าวแนวก็จุดเปลี่ยนก็คือกัน
คือกันบ่
เพราะว่าหยัง เพราะว่าเราเนี่ยเคยเกเร เคยแบบทำร้ายจิตใจของพ่อแม่ เพราะหยังเมื่อก่อนเที่ยว ใช้คำว่างานบุญนี่ งานวัดนะทุกคน งานวัดนี่ไปเกือบทุกงานนะ
ทุกงานโอ้
เออใช้
เกือบเลย <laughs>
ใช้คำว่าทุกงานเลยก็ว่าได้ บ่าวแนวกับบ่าวหำนี่ไป ไป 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 ไปบางงานก็มีเรื่องมีราว ปวด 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 ปวดหงปวดหัว พ่อแม่ปวดหัว แต่ว่า
พ่อแม่ปวดหัวจั่งซี้นะ
บางเทื่อก็บ่บอก มีเรื่องมีราวก็บ่บอกก็มี
บ่บอก อำเขาเจ้าไว้ <laughs>
แม่น กลับมาตีหนึ่ง ตีสอง ตีสามทุกคน
เพิ่นยังบ่ได้นอนน่ะ
เออ แม่บ่าวแนวน่ะมายืนเฝ้าอยู่หน้าเรือน เคยเห็นบ่รอบหนึ่งมีอยู่รอบหนึ่งเนาะ
เหิงอยู่ เห็นอยู่
<laughs> ถามบ่าวหำก็ได้ พ่อบ่าวหำก็โอ้ย เอาง่ายๆ
ตามเลย
ผู้ใหญ่นี่บ่หลับบ่นอน ความความเป็นห่วงในสมัยก่อนนะ
เจ้าระแวงความเป็นห่วงเราเด้
สมัยก่อนบ่าวหำบ่าวแนวกับบ่าวหำช่วงนั้นเป็นบ่าวแวงเนาะ มันความคึกคะนอง
บ่าวแวงขึ้นใหม่ เลือดร้อน
ความอยากรู้ความอยากลอง
แม่น
และก็ลอง ลองทุกสิ่งทุกอย่าง
ลองทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้ว
เฮ็ดเสเพเอาง่ายๆก็คือคนเสเพคนคนหนึ่งเอา
อืม ก็เลยแบบ
อืม พ่อแม่นี่เออ
คบนะเนาะ
พ่อแม่นี่บ่ได้หลับได้นอนเลยนะเวลาไปเที่ยวกลางคืน
คบแบบ อ่า แบบเขาเจ้านอนบ่หลับ
กลับ กลับมาตีสามก็ยังเห็นยืนอยู่น่ะ
จน จนเห็นลูกนอน มาฮอดว่า เออ ว่าปลอดภัยบ่ จั่งซั้นซี้นะ
เออ
จนมาเห็นแบบหน้าตาว่า เออ ปลอดภัยบ่มีหยังแบบเสียหายบ่ เขาเจ้าจึงนอนหลับ เห็นเรานอนหลับพู้นใดเขาเจ้าจึงหลับ
อา นี่แหละคำว่า พ่อแม่เนาะ
อืมพ่อแม่
มันเป็นสิ่งที่ว่า บางทีมันลำบากใจเดะ
เออ ลำบาก
ถึงว่าซุมเราก็เลยว่าตัดสินใจเปลี่ยน
ตัดสินใจถิ้มพวกแบบสิ่งแบบเป็นแนวนั้นเนาะ
เออ
สำหรับข้อยเองนะ
อืม
ข้อยสิถิ้มพวกนั้นเบิด
ก็คือเราจะ ว่าง่ายๆก็คือคนมันเบื่อแล้วในการเล่นนะ ซุมเราเล่นมานี่โอ้ ใช้คำว่า
สิบ ปี
สิบกว่าปีในการเล่นการเที่ยว และเที่ยวบ่แม่นเที่ยวธรรมดาคือคนอื่นเที่ยว เที่ยวทุกอย่างให้เข้าผับนี่จนว่า
เบิดทุกอย่างเข้าผับ
<laughs> เที่ยวผับเที่ยวบาร์นี่อยากไปเกือบว่าฮ้ายเนาะ
อา
ใช้คำว่า ซุมื้อเลยก็ว่าได้ ร้านอาหารนี่ซุมื้อจนเขาจำหน้าได้เนาะ
จน จนเขารู้อะว่ามาจักโมง <laughs> แล้วก็กลับจักโมงเนาะ
อื ม อันนี้คือเรื่องราวนะทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวบ่าวแนวจะมาเล่าให้บ่าวหำเล่าเรื่องราวการอยู่ไทยให้เบิ่งว่าเพิ่นเจอประสบการณ์ใดแน่นะทุกคนนะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแต่ว่ามื้อนี้เราอยากมาเล่าอดีตให้ฟัง
อา
ในอดีตให้ฟังว่า ความเป็นมาเป็นจั่งใดและจุดเปลี่ยนของซุมเราคือหยังจุดเปลี่ยนของซุมเราก็คือคำว่าอีตนพ่อแม่เนาะ
อา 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 แบบ
บ่อยากให้เขาเจ้าลำบาก
บ่อยากให้เพิ่นแบบคิดหลายกับลูกหั้นนะ
แม่นๆ
ย้านลูกแบบบ่เป็นตานะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าของเราสองคนในรอบสามปีที่ว่ามาเจอกันนะ
อา
แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็เจอกันบ่บ่ค่อยบ่อยดอกเจอกันแค่เห็นกันแป๊บเดียวก็ไปต่างคนต่างไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของแต่ละคน
ต่างคนต่างมีภาระเด้
ทุกคนมีเป้าหมายของตัวเองเนาะ
อา แม่น
เอาคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ทุกคนเจอกัน อี พี ต่อไปเพราะ อี พี อี พี หน้าบ่แน่จะมาเจาะลึกว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยเป็นจั่งใดและก็มีเหตุการณ์แบบใดแน่เกิดขึ้นแน่เนาะ
อา แม่น
เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะทุกคนนะคลิปนี้ อี พี นี้บ่แนวขอจบเพียงเท่านี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบ่ฮาม
อาสบายดีสบายดี อาสบายดีบ่แนว
ไปแล้วไปแล้ว